สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊หมูมาแจกสูตรหมูทอดกระเทียมพริกขี้หนู ที่บอกได้เลยว่ากำลังเป็นกระแสในโซเชียลเลยค่ะ เดียนก็เลยมาแจกสูตรแบบนัวๆหมูทอดนุ่มๆกินคู่กับกระเทียมหอมๆพร้อมแล้วมาจดสูตรกันเลยจ้ะ เริ่มที่ขั้นตอนการเตรียมวัตถุดิบค่ะ นำหมูสันนอก1.5 กิโลกรัมมาหั่น ซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะหั่นให้เป็นเส้นนะคะทุกคน ความกว้างประมาณ1เซนติเมตร หรือใครจะชอบหั่นชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ก็ตามชอบได้เลยค่ะ หมูสันนอกเป็นส่วนที่มีไขมันแทรกกำลังพอดี เดียนชอบนำหมูส่วนนี้มาทำอาหารค่ะ หั่นจนหมดแล้วเดียนจะปรุงรสด้วยซอสปรุงรส2ช้อนโต๊ะ ซอสหอยนางรม2ช้อนโต๊ะ ผงปรุงรส2ช้อนชา น้ำตาลทราย2ช้อนโต๊ะ แป้งทอดกรอบ3ช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นก็คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากัน ให้เครื่องปรุงคลุกทั่วหมูของเราเลยค่ะ แล้วก็นำไปพักไว้ประมาณ20นาทีค่ะ ต่อด้วยการเตรียมกระเทียมค่ะ โขลกให้พอหยาบนะคะทุกคน วันนี้ใช้เป็นกระเทียมไทย เพราะว่าจะหอมและก็รสชาติดีกว่ากระเทียมจีนค่ะ เรียบร้อยก็มาลงมือทำหมูทอดกระเทียมพริกขี้หนูเลยจ้ะ ตั้งกระทะตามด้วยน้ำมัน เปิดเตาใช้ไฟอ่อนคอนไปทางกลาง แล้วก็นำหมูที่เราหมักไว้ลงไปทอดค่ะ ทอดไปเรื่อยๆให้หมูสุกดีเลยนะคะ ให้เปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลอ่อน จากนั้นตามด้วยกระเทียมไทยที่เราโขลกไว้ค่ะ นำลงไปคั่วในกระทะให้หอมดี กระเทียมจะสีเหลืองขึ้นค่ะทุกคน แล้วก็ปิดท้ายด้วยพริกขี้หนู นำลงไปคั่วไม่ต้องนานนะคะ ไม่งั้นพริกจะแตก คั่วสักพักหนึ่งก็ตักทั้งหมดขึ้นมาจากกระทะได้เลยค่ะ สูตรนี้บอกเลยค่ะว่าอร่อยกลมกล่อม หอมกระเทียม ตัดเลี่ยนด้วยพริกขี้หนู เท่านี้ก็พร้อมทานแล้วจ้าทุกคน หมูทอดกระเทียมพริกขี้หนู ทานเป็นกับแกล้มก็ดีค่ะ หรือว่าจะทานกับข้าวสวยแล้วก็ราดน้ำจิ้มแจ่วเพิ่มความแซ่บลงไปค่ะ โอ้โห ลงตัวสุดๆ อย่าลืมจดสูตรเอาไปทำขายเลยนะคะทุกคน ทำขายแบบปัวๆปังๆไปเลยแม่ เดี๋ยวขอตัวไปทานข้าวก่อนนะคะทุกคน ใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทางจับยวน ผัดไทยและขนมจีนหมูหิว ทาง inbox เพจหรือ add ไลน์ ID @หมูหิวมาได้เลย เจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะคะ